สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่อง XENOBLADE Chronicles Definitive Work Set กันนะครับ ตัวนี้มันเป็นของ Nintendo Switch เกมนี้ตอนแรกออกมา พี่ฮอนจำไม่ได้ว่าปีอะไร แต่ว่ามันเป็นของ Nintendo Wii ซึ่งก็คืออันนี้ รู้สึกว่าจะปี 2012 ได้ไหม2011 ปี 2010 2011 นะครับ ก็ประมาณนั่นแหละ ตอนแรกเกมนี้อเมริกาไม่เอาเข้านะครับ แล้วก็คนเขาก็เขียนรายชื่อ ส่งไปลายเซ็นน่ะ จนทำให้ Nintendo เนี่ยยอมเอาเกมนี้เข้ามาที่อเมริกา คราวนี้ก่อนที่เราจะมาแกะกันเนี่ยพี่ชอนอยากจะให้ดูว่ากล่องระหว่างภาคนี้นะครับ กับ XENOBLADE Chronicles 2 แล้วก็ Chronicles X มันต่างกันยังไง นี่นะครับ XENOBLADE Chronicles 2 ซึ่งพี่ชอนเคยแกะให้ดูแล้วนะ ไปลองหาดูแล้วกันมันจะมากับ Steelbook Case Art Book แล้วก็ Soundtrack นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น XENOBLADE Chronicles X ตัวนี้ของ Wii U นะครับ ออกมาก่อนอันนี้ อันนี้เป็นของ Switch ก็เหมือนเดิมก็ผมมี Art Book แล้วก็มีไอเนี่ยMemory Card นะครับ แล้วก็มี Art Card แล้วก็มีเกม ซึ่งกล่องเนี่ยลักษณะมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เท่ากัน เอ๊ะ รู้สึกว่า XENOBLADE ใหญ่ที่สุด โอเค XENOBLADE ใหญ่ที่สุดครับผม ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มี The Monado Sword ของเพกอะด้านบนก็เป็นโลโก้ของ Nintendo ข้างๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนกัน ส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะบอกว่ามาแค่เกมแล้วก็ art book คราวนี้พี่ชามานั่งดูแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าของที่มันให้มันน้อยมาก มันมี 2 อย่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอเนี่ยมันจะสั้น พี่ยอนก็เลยคิดว่าพี่ยอนจะทำซีรีส์ใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือ Random UNBOXING ซึ่งพี่ยอนอาจจะแกะกล่องหลายๆกล่อง หลายๆเกม ภายใน 1 วิดีโอนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแรก ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวดูว่าพี่ยอนจะแกะตัวอะไรให้เพิ่มเป็นโบนัสนะครับ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะครับ มีโมนาโด ถ้าเรากางออกมาเนี่ยมันได้ประมาณครึ่งดาบนะ อันแรกนะครับคือเกม XENOBLADE Chronicles แล้วก็มีโชคอยู่ข้างหลัง นี่นะครับตัวเกม ถ้าเป็นของ Nintendo Wii มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันยังไม่ได้แกะเลยอะโอเค ถ้าใครเคยดูวิดีโอพี่ชอน ถ้าไม่แกะมาแบบนี้นะครับ พี่ชอนก็จะไม่แกะนะครับ ก็เป็นแค่ art book อะถ้าอยากจะดูรูปก็ดูตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ เดี๋ยวพี่ชอนมีอีกอย่างหนึ่งจะให้ดูเกี่ยวกับ XENOBLADE Chronicles Shulk นะครับ เป็น Amiibo ถ้าใครเพิ่งดูเกม Room Tour เนี่ยอาจจะเห็น ก็เนี่ยครับ Shulk เห็นไหมว่ามันสั้นมากเพราะของมันมีแค่นี้จริงๆแล้วนี่ก็แกะไม่ได้เลยเพราะพี่ชอมไม่แกะ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันก่อนนะครับ จะมีเกมนะครับผม Art Book ซึ่งมันมาใน sleeve อันนี้สีแดง สวยนะพี่ยอนชอบสีแดงแป๊ดเลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่แถมมาให้ด้วย คือมันใส่เข้าไปแบบนี้ใส่กลับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเกมก็ใส่กลับเข้าไปในนี้ แล้วทั้งหมดก็จะมาในกล่องใบนี้นะครับ เนี่ยครับ XENOBLADE Chronicles Definitive Work Set เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะไปแกะชิ้นที่ 2 กัน อันต่อไปนะครับก็คือ Day One Edition ของ Dust Diver ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกมที่ไต้หวันเขาทำ เกมเนี่ยมัน take place ในไทเปด้วย แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ซับไตเติลเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ ข้างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเมื่อเขียน Dust Diver เฉยๆ ข้างบนก็แค่สีฟ้า ข้างๆอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน เกมนี้นะครับเล่นได้คนเดียว แล้วก็ Day One Edition เนี่ยมันจะมากับสติ๊กเกอร์ โอ้ยไม่ใช่ pin แล้วก็ Art Book โอเคครับผม พี่ออนแกะเล่นแล้วนะ เรามาแกะกันเลย อย่างแรกนะครับคือเกม ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ disc ของมัน นี่นะครับคือ pin คนพวกนี้คือ guardian ของเราพี่ออนจะอธิบายกันมันเป็น action RPG นะ แล้วคนพวกนี้เราจะยืมพลังของเขามาใช้ คนนี้รู้สึกเป็นค้างคาว คนนี้เป็นสิงโต แล้วที่เหลือพี่ออนยังเล่นไม่ได้ไกลอ่ะ นี่แหละครับ นี่คือ pin นะครับผม สวยดี ต่อไปคือ art book นะครับ Dust Diver เดี๋ยวมาดูกัน ตัวเอกเนี่ยเขาชื่อยังยูโม แล้วเพื่อนซี้ของเขาเนี่ยชื่อว่าริวยูชามั้ง เนี่ยนะครับ เกมสนุกนะ เกมง่ายๆ รู้สึกว่าประมาณ 10 ชั่วโมงเอง เป็นเกมไม่ได้ยากอะไร เป็น beat 'em up อะแล้วก็เป็น RPG Action RPG ก็นั่นแหละครับ Dust Diver มันก็จะมีเกม มี pin มี Art Book แล้วทั้งหมดมันก็จะมาในกล่องใบนี้นะครับผม พี่ยอนซื้อมาราคา 30 ดอลลาร์เอง ไม่แพง ถูก รู้สึกว่าถ้าใน PlayStation Store เนี่ย จะอยู่ที่ 30 เหรียญเหมือนกัน แต่ว่าเป็นดาวน์โหลดอย่างเดียว นี่มันเป็น Day One Edition ตอนนี้ถ้าใครซื้อเกมนี้มันก็มาแบบนี้หมดนะครับ